คอร์ส Forex เข้าใจง่ายกำไรชัวร์ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นความรู้ขั้นพื้นฐานสำหรับ beginner อยู่ค่ะ โดยเรานะคะก็จะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับโบรกเกอร์ Forex กันค่ะ โบรกเกอร์ Forex นะคะเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นนายหน้าค่ะ ที่มีหน้าที่ทำการส่งคำสั่งซื้อขายของเรานะคะ เข้าสู่ตลาด Forex เพราะว่าเทรดเดอร์เนี่ยไม่สามารถที่จะส่งคำสั่งซื้อขายไปยังตลาดได้โดยตรงค่ะ ดังนั้นนะคะก็เลยต้องมีตัวกลางหรือก็คือโบรกเกอร์นี่แหละนะคะ เป็นคนที่ส่งคำสั่งให้กับเทรดเดอร์แทนค่ะ นอกจากนี้นะคะโบรกเกอร์เนี่ยก็ยังคอยให้บริการในเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆนะคะ ให้กับเทรดเดอร์ด้วยค่ะ ตั้งแต่การเปิดบัญชีเลยนะคะ แล้วก็ยังดูในเรื่องของการฝากเงินถอนเงินนะคะ แล้วก็บริการแพลตฟอร์มการซื้อขายรวมถึงยังคอยให้คำแนะนำปรึกษา และให้ข้อมูลความรู้ต่างๆในตลาด Forex อีกด้วยค่ะ ซึ่งโบรกเกอร์นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ประเภทค่ะทุกคน ก็จะมีโบรกเกอร์ Book A นะคะ แล้วก็โบรกเกอร์ Book B ค่ะโบรกเกอร์ Book A นะคะจะเป็นโบรกเกอร์ non dealing desk นะคะ หรือก็คือโบรกเกอร์ที่จะทำการส่งคำสั่งซื้อขายของเราเนี่ยไปยังตลาดแบบ 100% เลยนะคะ ซึ่งรายได้ของโบรกเกอร์ประเภทนี้เนี่ยก็จะมีรายได้จากค่า spread นะคะ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นค่ะที่โบรกเกอร์กำหนดขึ้นมา โดยค่า spread ตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะถูกคิดนะคะในตอนที่เรากดเปิดแล้วก็ปิดออเดอร์นั่นเองค่ะ ส่วนโบรกเกอร์ Book B นะคะก็จะเป็นโบรกเกอร์ dealing desk นะคะ เป็นโบรกเกอร์ที่ ไม่ได้ทำการส่งคำสั่งซื้อขายไปที่ตลาดค่ะ แต่ว่าจะเก็บคำสั่งของเราเนี่ยไว้เองนะคะ ซึ่งถ้าเรานะคะทำการเทรดขาดทุนนะคะ ทางโบรกเกอร์เนี่ยถึงจะได้กำไรค่ะ แต่ถ้าเรานะคะเทรดได้กำไรโบรกเกอร์ก็จะเป็นฝ่ายที่จะขาดทุนแทนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโบรกเกอร์ประเภทนี้ก็จะมีรายได้หลักๆ จากที่เทรดเดอร์เทรดขาดทุนนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะโบรกเกอร์ Forex ที่มีใบอนุญาตอย่างถูกต้องเนี่ยจะไม่มีการมาคิดค่าบริการในเรื่องของการเปิดบัญชีเทรดอะไรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมแรกเข้านะคะหรือว่าค่าธรรมเนียมในการฝากถอนเงิน หรือว่าค่าบริการรายเดือนต่างๆเนี่ยจะไม่มีในเรื่องนี้เลยนะคะ แต่ว่าจะมีในเรื่องของการคิดค่า spread ค่ะ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นที่เราได้บอกไปข้างต้นนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเสียมากเสียน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดล็อตที่เราได้ทำการเปิดออเดอร์ไปนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันณตอนนี้นะคะโบรกเกอร์ในตลาด Forex เนี่ยจะเป็นบริษัทจากต่างประเทศเท่านั้นค่ะ เพราะว่าประเทศไทยนะคะยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Forex ค่ะทำให้บริษัทโบรกเกอร์นะคะไม่สามารถที่จะทำการก่อตั้งขึ้นในประเทศไทยได้นั่นเองนะคะเทรดเดอร์ที่เข้ามาทำการซื้อขายในตลาด Forex เนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้บริการจากโบรกเกอร์จากต่างประเทศที่เขามีความน่าเชื่อถือทางกฎหมายอย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยโบรกเกอร์จากต่างประเทศนะคะ ก็ได้มีการเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะเทรดเดอร์เนี่ยจะต้องพิจารณาเลือกโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็อยู่ภายใต้หน่วยงานที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นมาตรฐานค่ะ เช่น FCA ASIC นะคะ NFA นะคะ หรือว่า CySEC นั่นเองค่ะ ข้อดีของการที่เรานะคะเทรดผ่านโบรกเกอร์ Forex เนี่ย ถ้าเทียบกับการที่เรานะคะทำการไปแลกเงินที่ธนาคารนะคะ แน่นอนเลยนะคะว่าอย่างแรกเนี่ยสะดวกสบายกว่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเทรดได้ทุกที่ตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะ แค่เรามีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีแพลตฟอร์มสำหรับการซื้อขาย อีกทั้งการที่เราเทรดผ่านโบรกเกอร์เนี่ยนะคะ เราก็จะได้ leverage ที่สามารถทำให้เรานะคะใช้เงินทุนในจำนวนน้อยๆ ได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องวางเงินเต็มจำนวนเหมือนตอนที่เราไปแลกเงินที่ธนาคารเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เราเนี่ยไม่ต้องถือเงินจริง ๆ อีกด้วย ข้อดีที่เราได้บอกไปนะคะ ต้องบอกว่าช่วยเพิ่มโอกาสให้กับนักลงทุนนะคะ แล้วก็เทรดเดอร์รายย่อยอย่างเรานี่แหละ สามารถที่จะเข้าไปทำการซื้อขายในตลาดใหญ่ระดับโลกแบบนี้ได้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเริ่มลงทุนในตลาด Forex เนี่ย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง TradeRider ไว้ได้เลยค่ะ และในคลิปถัดไปนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทบัญชี Forex กันค่ะว่ามีอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ